ลัคนาราศีมังกรมีปรากฏการณ์ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ได้เทวีโชค3ดวงพร้อมกันเรียงกัน มีข่าวดีถึง4เรื่อง สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมังกรครับ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์เกตเทวาครับ ก็ต้องบอกข่าวดีนะครับ ว่าจะมีดาวได้เทวีโชค3ดวงครับ และเรียงค่อมลัคนาราศีมังกรเลยนะครับ เรียกว่าต้องมีเรื่องราวข่าวดีอย่างแน่นอนครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไร และจะเริ่มช่วงเวลาไหนนะครับ ไปติดตามรับฟังกันด้วยนะครับ แล้วก่อนไปรับชมครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์นะครับ เพื่อจะได้รับข้อมูลดวงดาวครับ ที่เรียกว่ารู้เขารู้เรารู้ฟ้ารู้ดินรู้ดวงรู้ดาวครับลบ100ครั้งชนะ100ครั้งครับจะได้ประสบความสำเร็จกันเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วนี่ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าลัคนามังกรเราอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็มีดาวเรียงอยู่ข้างหน้า แล้วก็อยู่ข้างหลังลัคนาเราครับโอ้โหเรียกว่าดีมากๆนะครับเขาเรียกมาลายโยกแบบเรียกว่าเราอยู่ตรงกลางครับ เหมือนมี บล็อกอยู่ตรงกลางก็คือพูดง่ายๆเหมือนมีภูเขามากั้นพายุไว้ใช่ไหมเราก็ไม่เจออะไรมากมายนี่นะครับ คือการทำคลิปในวันนี้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า เริ่มที่ดาวอะไรครับ ดาวศุกร์ครับย้ายมาก่อนครับ3 ธันวาปีนี้ครับหรืออยู่ข้ามปีเลยนะครับ ถึงวันที่ 19 มกราคมปี 2565 เลยครับ โอ้โหดีข้ามปีนี้ดีใจด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถามว่าดีเรื่องอะไรครับ แน่นอนครับ เทวีโชคนะครับ เทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินี ไม่ต้องซื้อหาก็มาเองไงครับ ก็เรียกได้ว่าได้โชค เหมือนเราเป็นพระราชินีไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคมันจะเป็นอะไรที่ ดีอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะเรื่องการงานมาก่อนเลยนะครับ เพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือการงานงานได้เทวีโชคก็แปลว่า งานหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วงานถ้าทำเกี่ยวกับผู้หญิงของสวยของงามเสื้อผ้าหน้าผมอาหารของกินโดดเด่นมากครับ นะหรือทำอะไรมีผู้หญิงเป็นสะพานเชื่อมในเรื่องของการทำงานครับ จะได้ผลเป็นอย่างดียิ่งยวดเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ลงมือทำงานให้เต็มที่แล้วงานทับตัวด้วยครับ ช่วงนี้งานจะเข้ามาเยอะ ออเดอร์จะเข้ามารัวๆเลยนะครับเพราะดูสิครับดาวพฤหัสนะครับ ก็นำหน้าลัคนาเราอยู่ในเรือนการเงินอีก ก็มาจากเรือนสหัสชะก็แปลว่าโซเชียลออนไลน์ครับ จะทำให้เราได้นี่เลยครับ เงินก้อนโตครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตามนี้แล้วนะครับก็ต้องรีบเร่งทำงานงานจะติดขัดบ้างก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะดาวศุกร์ไปอยู่ในบ้านดาวเสาร์คู่ศัตรูกันอยู่แล้วมันต้องมีอุปสรรคกันก่อนแต่ด้วยความว่าเทวีโชคก็คือมีคนมาช่วยทำอะไรก็มีมุมที่จะประสบความสำเร็จนี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งใจทำงานนะครับอย่าไปนอนนิ่งๆรอให้เทวีโชคเข้าหาไม่มานะครับต้องทำงานก่อนนะครับถึงจะได้ครับ ไม่ว่างานอะไรที่เราทำอยู่รับผิดชอบอยู่ของท่านนะครับลงมือทำให้เต็มที่ได้เลยครับถ้าติดขัดอยู่นะจะมีคนมาช่วยแล้วในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับจะมีส่วนช่วยในเรื่องงานท่านได้เป็นอย่างดีครับ ต่อมาครับเรื่องที่2ก็คือดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะอีกนะครับ ปุตตะได้เทวีโชคทับตัวครับนี่แปลว่าลูกก็ได้ครับลูกจะมีข่าวดีให้เราหรือถ้าจะเสี่ยงโชคให้ลูกซื้อก็ได้ให้ลูกบอกเลขนะครับก็มีมุมที่จะถูกเช่นเดียวกันแล้วก็ไปซื้อกับผู้หญิงนะครับเพราะผู้หญิงจะให้โชคเราครับ หรือถ้าเป็นเรียกว่าลูกน้องก็ได้ครับลูกน้องในช่วงเวลานี้เป็นเทวีโชคให้เราแปลว่า ลูกน้องพารวยครับเพราะฉะนั้นมีงานมีการอะไรกระจายให้ลูกน้องทำได้เลยนะจะยิ่งดีถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างในช่วงแรกเพราะอยู่ในบ้านดาวเสาร์แต่อย่างที่บอกครับด้วยความเป็นเทวีโชคครับและอยู่ข้ามปีเลยนะครับ ทำได้เลยทำให้เต็มที่ครับ จะประสบความสำเร็จครับลูกน้องพารวยอย่างแน่นอนครับตรงนี้ ต่อมาครับดาวอังคารครับ ย้ายวันที่ 4 ธันวาคมปีนี้นะครับและอยู่ไปถึงวันที่ 16 มกราคมปีหน้าเลยครับ โอ้โหนี่ก็ข้ามปีอีกเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ 45 วันเห็นจะได้นะครับตรงนี้ แน่นอนครับดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคครับ lucky strike เลยครับ นี่แหละครับจังหวะที่จะถูกรางวัลถูกหวยถูกเบอร์ลอตเตอรี่เสี่ยงโชคมีโชคมีลาภเนื้อเนื้อเน้นๆครับ นะทำได้เลยครับมีโชคไป45วันครับ เห็นไหมหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นเทวีโชคก็ต้องเสี่ยงกับเพศหญิงและดาวได้ทั้งเกษตราธิบดี และเทวีโชคได้2ตำแหน่งอาจจะถูกแบบ ได้รางวัล2เด้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะมันมีอยู่แล้วนะคนที่เขาถูกแบบเลขเบิ้ลอะไรอย่างนี้นะครับ ถูกรางวัลใหญ่ถูกรางวัลแจ็คพอต อะไรแบบนี้เลยนะ แต่ดาวอังคารเนี่ยก็ต้องบอกนะว่าต้อง ขยันต้องสู้ต้องลุยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะรอเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้กล้าแข็งขยันทายอังคารครับแปลว่าเราลุยเต็มที่เลยนะช่วงเวลานี้มันจะเห็นเนื้อเห็นเงินเห็นทองเห็นความสำเร็จครับ และดาวเสาร์ดาวประจำตัวเราก็เป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงอีกนะ ผมดูแล้วโอ้โหช่วงเวลานี้เป็นช่วง เวลาที่สีทองผ่องอำไพเหมือน background เลยครับ เพราะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับเลขที่เราชอบนะครับจะนำมาซึ่ง ได้รางวัลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และดาวอังคารไม่ได้ ดาวเจ้าเรือนลาภะอย่างเดียวนะครับมาจากเรือนพันธุอีกครับ พันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ต้องมีนะครับบางคนเนี่ยจะได้บ้านใหม่รถใหม่หรือขายที่ขายทางขายบ้านขายรถได้เงินได้ทองจังหวะเนี้ยมีมาอย่างแน่นอนครับ นะเพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยเลยนะครับตรงนี้ว่าเราจะ มีเรื่องดีๆมีข่าวดีนะหรือพันธุลาภะแปลว่าเลขบ้านเลขรถก็ได้ก็จะออกหรือไปคุยกับญาติพี่น้องบริวารบิดามารดาพ่อแม่บุพการีกันให้ดีๆจังหวะนี้มีเกณฑ์จะเข้าขากันได้ดีแล้วก็ ขอตังขออะไรเขาก็ให้ทำอะไรเขาก็ส่งเสริมเราครับนะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนั้นลุยเลยนะครับ นะและเรื่องสุดท้ายครับ ดาวอาทิตย์ครับ ได้เทวีโชควันที่16ธันวาถึง14มกราปีหน้าครับก็คือเลข1นั่นเองนะครับ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะครับ มรณะไปเป็นวินาศเนี่ยมรณะคือโรคภัยไข้เจ็บไงก็ดูภาพที่ผมโชว์สิครับโอ้โหซิกแพคเลยมีกล้ามเนื้อแปลว่า โรคภัยไข้เจ็บจะมาลายหายไปเพราะเป็นวินาศนะเราก็จะประสบ ความสำเร็จแข็งแรงสตรองไงครับก็ลุยเลยสุขภาพดีมีเงินมีงานโอ้โหนี่มีความสุขมากเลยนะครับเนี่ย นะหรือเป็นอะไรก็จะได้หมอดีรักษาหายหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยก็วินาศมาลายหายไปครับ โอ้โหเรียกว่า เนี่ยดีจริงๆนะครับเลยทำคลิปนี้มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันก่อนเพื่อจะได้ไปวางแผนเพื่อจะได้ไปหามุมไปประยุกต์ให้ลงกับชีวิตของเรานะครับ แล้วก็ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จ ดังดาวที่เรียกว่าเทวีโชคหรือโชคของราชินีครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบสไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนนะครับ ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ และกดกระดิ่งทั้งหมดไว้ด้วยเลยนะครับจะเหมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนแล้วก็ทำก่อนก็รวยก่อนเนี่ยครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนอีกด้วยครับเพราะนั้นติดตามได้เลย นะครับและท่านใดดูดวงสนใจดูดวงกับอาจารย์เกตเทวายินดีนะครับนะเพราะนี่ดูแค่3ดวงครับดาวจรยังได้ขนาดนี้ถ้าดูแม่นๆของท่านนะครับดูดาวเกิด10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงจะบอกได้หมดทุกอย่างเลยครับ นะวางแผนไปสู่ความสำเร็จสมหวังได้แก้ปัญหาได้ครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไร รับฟังตามนี้เลยครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา